บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
รอบที่สองมาแล้วค่ะคุณผู้ชมประกาศอย่างเป็นทางการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะและที่สำคัญแผนตารางการจ่ายเงินอัปเดตออกมาแล้วนะคะ ยี่สิบสอง จังหวัด สอง ภูมิภาคนี้เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้มีจังหวัดอะไรบ้างนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศมาค่ะติดตามแผนการจ่ายเงิน ยี่สิบสอง จังหวัดโอนในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะนายฉัตรชัยศิริไลค่ะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแจ้งชัดเปิดเผยถึงความคืบหน้ารอบที่หนึ่งถึงรอบที่ห้า สิบหกถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้เตรียมความพร้อมกดระบบโอนเงินแบบอัตโนมัติให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามทะเบียนเกษตรกรเลยนะคะใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรแล้วก็บัญชีเงินฝากให้เรียบร้อยว่ามีความเคลื่อนไหวชื่อตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรหรือไม่ค่ะล่าสุดค่ะแผนตารางการจ่ายเงินรอบการจ่ายเงินวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมแจ้งชัดออกมาแล้วนะคะทั้งหมดค่ะ ยี่สิบสอง จังหวัดเริ่มกันที่ภาคกลางค่ะใครที่เป็นเกษตรกรชาวนาทางภาคกลางฟังด่วนนะคะก็จะมีจังหวัดกรุงเทพมหานครอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์นนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสมุทรปราการสมุทรสมุทรสงครามสมุทรสาครสิงห์บุรีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สระบุรีรวมไปถึงอ่างทองนะคะในส่วนของการรับเงินในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ส่วนภาคตะวันออกค่ะก็จะมีจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วรวมแล้วทั้งหมดนะคะทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกมีทั้งหมด ยี่สิบสอง จังหวัดที่จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะวันนี้มีคลิปเสียงในการยืนยันทั้งหมด ห้า วันรวดจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มาฝากคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
เรื่องที่ท่านนายกได้เกริ่นเมื่อสักครู่ครับเรื่องของโครงการไร่ละพัน นะครับซึ่ง ได้หลังจากที่มติครม.ออกเมื่อวันที่สามธันวาก็มีการดำเนินการโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ร่วมกันกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีนฤมลก็ได้ให้ข้อมูลรวมถึงรายละเอียดต่างๆที่ต้องใช้ในการดำเนินการจนครบถ้วนนะครับวันนี้ทางธกสพร้อมครับแล้วก็จะเป็นผู้ดำเนินการในการออกเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโดยเริ่มในวันจันทร์หน้าใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ครับห้าวันในการดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับ ผู้ได้รับประโยชน์ทั้งหมดอย่างที่ท่านนายกได้เรียนเนี่ยนะครับ สี่จุดสาม ล้านรายเศษนะครับงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับดำเนินการในวันจันทร์ที่ สิบหก วันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการโอนให้กับกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในภาคเหนือทั้งหมดนะครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด จะเป็นกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออก วันพุธนะครับจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนบน วันพฤหัสจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนล่างและวันสุดท้ายเป็นวันศุกร์ครับภาคตะวันตก เอ่อภาคตะวันตกภาค ใต้ครับจะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะครบถ้วนในการดำเนินการใช้เวลาในการดำเนินการในการโอนทั้งหมดห้าวันครับ อันนี้คือไร่ละพันไม่เกินสิบไร่ครับ จบครับ <laughs> ฝากสื่อสารให้ด้วย ขอบคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ